สวัสดีครับ พบกับดากี้ที่ช่อง Barghost กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ดากี้ก็มีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอันโด่งดัง ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ซึ่งคดีฆาตกรรมนี้โด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่น และเรื่องราวเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง และอาจจะมีภาพและเนื้อหาที่รุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องดากี้อยากจะขอความเอ็นดูช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง Barghost ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และถ้าพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ ทาคาฮิโระ ชิราอิชิ Twister Killer ทาคาฮิโระ ชิราอิชิ คือชายตกงานวัย 27 ปี ที่เคยต้องคดีอาญาฐานเป็นผู้จัดหาหญิงเข้าสู่ธุรกิจค้าบริการทางเพศ ความล้มเหลวในชีวิตทำให้ชายผู้เกิดและเติบโตในเมืองซามะ เมืองที่ห่างจากกรุงโตเกียวเพียง1 ชั่วโมงครึ่ง เคยเปรยกับพ่อว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมาย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าชิราอิชิจะไปไกลถึงขั้นเป็นฆาตกรต่อเนื่องฆ่าหันศพเหยื่อจำนวนมากถึง9 ศพภายในเวลาเพียงแค่2 เดือน ตามคำบอกเล่าจากสื่อท้องถิ่นว่าชิราอิชิเป็นคนเงียบๆที่ไม่ได้มีความโดดเด่น และเขาเข้าเรียนในโรงเรียนประถมและโรงเรียนมัธยมในเมืองบ้านเกิดของเขา โดยมีผลการเรียนไม่ได้ดีมาก แต่ก็เป็นเด็กที่ตั้งใจ และไม่เคยขาดเรียนเลยแม้แต่วันเดียว ชิราอิชิเข้าเรียนระดับมัธยมปลายในเมืองโยโกฮาม่า และในช่วงเวลานี้เองที่ชีวิตของเขาเริ่มแย่ลงหลังจากพ่อและแม่หย่าขาดจากกัน ส่งผลให้แม่และพี่สาวที่อยู่ด้วยกันมาตลอดต้องย้ายออกจากบ้านไป หลังจบมัธยมปลาย ชิราอิชิเริ่มทำงานหลายงาน เช่นงานในซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงงานอาหาร สถานบริการ และงานอย่างการเป็นแมวมองให้แก๊งค้าบริการทางเพศ ชิราอิชิเป็นที่รู้จักในย่านสถานบริการอย่างชินจูกุ และเคยถูกพูดถึงในฐานะชายทะเยอทะยานและอันตราย ผู้ที่สามารถทรยศหักหลังได้ทุกเมื่อ มีหญิงสาวรายหนึ่ง ผู้ที่เคยคบหาชิราอิชิเป็นเวลา3 เดือน ในช่วงต้นปี 2017 เล่าให้ฟังว่า ชิราอิชิเป็นคนที่สุภาพเกินกว่าคนปกติ และมีความหลงใหลในเรื่องความตายและการฆ่าตัวตาย บางครั้งเขายังเคยล้อเล่นกับเธอด้วยการส่งข้อความว่าฆ่าตัวตายด้วยกันนะไปให้เธออีกด้วย และการเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 ชิราอิชิบอกกับพ่อที่ทำงานในวงการการออกแบบยานยนต์ว่าตนพบคนที่รักและต้องการมีที่พักอาศัยเป็นของตนเอง พ่อจึงเป็นผู้ค้ำประกันเพื่อเช่าอพาร์ตเมนต์ในเมืองซามะ จังหวัดคานากาวะให้ ในราคาเดือนละราวๆ 5,500 บาทไทย อพาร์ตเมนต์ห้องชุดขนาดประมาณ 4.5 ตารางฟุต โดยภายในห้องชุดขนาดเล็กนี้มีพร้อมทั้งห้องน้ำและห้องครัวขนาดเล็ก และนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ชั้นลอยที่มีเพดานสูง ซึ่งอยู่เหนือพื้นดินประมาณ 2 เมตร โดยจะมีบันไดที่สามารถปีนขึ้นไปด้านบนได้ ซึ่งตอนนี้สื่อญี่ปุ่นขนานนามอพาร์ตเมนต์นี้ไปแล้วว่าเป็นบ้านสยองขวัญ หลังจากนั้นชิราอิชิจึงได้เปิดบัญชีทวิตเตอร์ในชื่อฉันต้องการตาย และนักแขวนคอมืออาชีพในเดือนกันยายน และในโปรไฟล์นั้นระบุว่าฉันหวังว่าจะช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับการแขวนคอและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพ้นจากความทุกข์ทรมาน และให้คำแนะนำสำหรับการฆ่าตัวตายโดยชาวเน็ตหากมีคนที่ต้องการคำปรึกษาเขาจะให้ความช่วยเหลือและหลอกล่อเหยื่อที่มีความต้องการฆ่าตัวตายให้มาพบและจัดการสังหารเหยื่อในวันเดียวกัน ชิราอิชิสารภาพว่าเขาใช้เหล้ายาระงับประสาทและยานอนหลับ ช่วยให้เหยื่อผ่อนคลายและบีบคอเหยื่อจนเสียชีวิตโดยเขาได้ทำการข่มขืนเหยื่อสาวก่อนที่จะลงมือสังหารและแยกชิ้นส่วนศพในห้องน้ำอพาร์ตเมนต์ด้วยตัวเอง มีข้อสงสัยว่าภายในอพาร์ตเมนต์ขนาด 4.5 ตารางฟุตเขาจะเก็บศพของเหยื่อทั้งหมดที่เขาฆ่าได้อย่างไรทางตำรวจจึงแสดงแผนภาพให้เห็นว่าห้องชิราอิชิเต็มไปด้วยกล่องที่มีซากศพ ตามภาพได้อธิบายให้เห็นการวางของกล่องใส่ศพตามที่ตำรวจได้เข้าไปพบเมื่อตำรวจเข้าไปภายในห้องก็สามารถมองเห็นได้ในทันทีตำรวจชี้ว่าเพื่อประหยัดพื้นที่ชิราอิชิเก็บเฉพาะหัวและกระดูกของเหยื่อไว้ส่วนอวัยวะภายในและชิ้นเนื้อเขาทิ้งเป็นขยะเผาไหม้ ชิราอิชิบอกอีกว่าคนแรกที่เขาฆ่าต้องใช้เวลาหั่นชำแหละศพถึง3วันเลยล่ะพอศพที่2เขาเริ่มชำนาญมากขึ้นจึงใช้เวลาแค่วันเดียวเท่านั้นเองก็เสร็จเรียบร้อย โดยเขาได้ผ่าเอาเครื่องในและเลาะเอาชิ้นส่วนเนื้ออวัยวะส่วนต่างๆใส่ถุงดำและเอาออกไปทิ้งเป็นเหมือนขยะเผาไหม้ได้ตามปกติทั่วไปส่วนกระดูกและศีรษะที่เหลือยังไม่สามารถทิ้งได้เพราะกลัวคนเห็นและความจะแตกนั่นเองแม้ชิ้นส่วนศีรษะและแขนขาที่ชิราอิชิเก็บซ่อนไว้ในบ้านจะส่งกลิ่นเหม็นเน่าทว่าเพื่อนบ้านก็ไม่ได้เอะใจเลยสักนิดเหยื่อของชิราอิชิทั้ง9ศพจะมีอายุระหว่าง 15-26 ปีโดยเหยื่อ2รายแรกเป็นคู่รักกันชิราอิชิพบกับพวกเขาผ่านทางทวิตเตอร์เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 ชิราอิชินัดหญิงสาวมาที่อพาร์ตเมนต์แต่เธอกลับพาแฟนมาด้วย เขาจึงได้แต่ดื่มเหล้าด้วยกัน ต่อมาชิราอิชิติดต่อผู้หญิงคนนี้และพาเธอไปที่บ้านคนเดียวเพื่อข่มขืนและฆ่าเธอ จากนั้นเขาใช้เวลาถึง3วันในการแยกชิ้นส่วนศพ ชิราอิชิสารภาพว่าหลังจากฆ่าผู้หญิงคนแรกเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปี 2017 ก็ฆ่าแฟนของเธอด้วย เนื่องจากแฟนของเธอรู้ที่อยู่ของเขา หากเป็นเช่นนี้การฆาตกรรมจะถูกเปิดโปงได้ ดังนั้นเขาจึงขอให้แฟนของหญิงสาวมาหาที่บ้านของเขาเพื่อฆ่าปิดปาก จึงมีเหยื่อเป็นผู้ชายคนเดียวในบรรดาผู้เสียชีวิตทั้ง9คน ส่วนเหยื่อคนอื่นๆรายต่อมาเขาได้รู้จักผ่านทวิตเตอร์โดยการเข้าไปโพสต์ตอบข้อความที่มีผู้มาโพสต์ปรึกษาเรื่องอยากฆ่าตัวตาย เขาได้ตอบว่าเรามาตายด้วยกันเถอะ หลังจากนั้นเขาก็ได้นัดหมายให้คนเหล่านั้นมาพบที่สถานีรถไฟโซบุไดมาเอะแล้วพาไปที่ห้องในอพาร์ตเมนต์ของเขาและข่มขืน บางคนก็มีการโดนทำทารุณกรรมทางเพศ ก่อนที่เขาจะจัดการสังหารโดยการบีบคอจนตายคามือ จากนั้นเขาก็ปลดทรัพย์สินทุกอย่างของผู้ตาย โดยเขาได้เงินจากเหยื่อตั้งแต่แค่500 เยนไปจนถึง 500,000 เยนก็มี เรื่องที่สร้างความตกใจให้กับสังคมญี่ปุ่นก็คือเหยื่อของเขาส่วนใหญ่เป็นหญิงสาววัยรุ่นอายุไม่ถึง30 ปี และมีเด็กสาวอายุ10 กว่าปีถึง4 คนเลยทีเดียว ชิราอิชิยังบอกอีกด้วยว่าเขาใช้ชื่อนิรนามในทวิตเตอร์หลายๆชื่อบัญชี เขาเป็นที่รู้จักในชื่อผู้ช่วยเหลือในการฆ่าตัวตาย พอใช้แล้วเขาก็จะลบทิ้งทันที แล้วสมัครใหม่และลบทิ้งทุกครั้ง ตำรวจสามารถตรวจสอบพบประวัติการลบชื่อบัญชีของเขาด้วย ส่วนคนที่เขาลงมือฆ่าบางคนเขาบอกว่ายังไม่รู้จักแม้ชื่อและนามสกุลเสียด้วยซ้ำไป ส่วนสาเหตุที่ทำให้ชิราอิชิคนนี้จนมุมต่อตำรวจก็คือเหยื่อรายล่าสุดของเขาที่เป็นหญิงสาวอายุ 23 ปีนั่นเอง เธอเป็นหญิงสาวจากเมืองฮาจิโอจิกรุงโตเกียว หลังจากที่ทั้งสองได้รู้จักกันในทวิตเตอร์ตอนกลางเดือนตุลาคมปี 2017 และได้นัดพบกัน และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงมือฆ่าเธอ พี่ชายของผู้ตายได้โพสต์ขอข้อมูลผู้ต้องสงสัยในทวิตเตอร์ มีผู้หญิงคนหนึ่งให้ข้อมูลว่าเห็นผู้ต้องหาคนนี้เข้ามาโพสต์ตอบทุกคนที่เข้ามาโพสต์ในเรื่องดังกล่าว พี่ชายของผู้ตายจึงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจทาคาโอะเรื่องราวการฆาตกรรมจึงถูกเปิดเผยในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2017 พี่ชายของเหยื่อคนสุดท้ายและเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือจากหญิงสาวที่ให้ข้อมูลทางทวิตเตอร์ซึ่งได้ทำการนัดหมายกับชิราอิชิที่สถานีรถไฟและชิราอิชิเองก็กำลังมองหาเหยื่อรายใหม่อยู่พอดีจึงออกมาพบกับหญิงสาวเข้าแผนเจ้าหน้าที่ตำรวจพอดี เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสะกดรอยตามไปจนถึงอพาร์ตเมนต์ของชิราอิชิและขออนุญาตตรวจสอบภายในห้องและจากการตรวจสอบของตำรวจนำไปสู่การพบทั้งศีรษะคนตายและโครงกระดูกของศพถึง9ศพซึ่งถูกเก็บอยู่ในกล่องพลาสติกเก็บความเย็น ภายในถูกโรยทับด้วยทรายแมวเพื่อกลบกลิ่นเน่านั่นเอง ชิราอิชิยอมจำนนต่อหลักฐานในที่สุด ส่วนผู้หญิงคนที่ให้ความร่วมมือเป็นตัวหลอกล่อให้ชิราอิชิออกมาก็รอดพ้นจากความตายอย่างหวุดหวิดในที่สุด ตำรวจญี่ปุ่นระบุว่าชิราอิชิก่อเหตุเพียงคนเดียวแต่ยังต้องสอบสวนแรงจูงใจในการก่อเหตุ นอกจากนี้ชิราอิชิฆ่าคนโดยเฉลี่ยสัปดาห์ละ1คนแต่เพื่อนบ้านรอบๆตัวเขากลับไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องหรือเสียงโต้เถียงใดๆเมื่อตำรวจถามว่ารู้หรือไม่ว่าหญิงวัย 23 ปีที่หายตัวไปอยู่ที่ไหน ชิราอิชิเพียงชี้ไปที่ถังน้ำแข็งที่ประตูอพาร์ตเมนต์และตอบอย่างเฉยชาว่า ในนั้นไง หลายชื่อของเหยื่อที่ชิราอิชิได้ฆ่า คนที่1อิชิฮาระโมมิจิ วัย 15 ปี ซึ่งเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ของโรงเรียนมัธยมปลายเซอิเลอในจังหวัดกุนมะ คนที่2นาซึมิคุโบ นักเรียนอายุ 17 ปีในมัธยมศึกษาปีที่2ของโรงเรียนมัธยมปลายคามิโอมินามิ คนที่3ซูดะคาริ อายุ 17 ปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3จากโรงเรียนมัธยมปลายฟุกุชิมะซิตี้อเดชิไฮสคูล คนที่4การเสียชีวิตของเกงเกะนานาโกะหญิงสาววัย 19 ปีจากเมืองโตโกโรซาวะ จังหวัดไซตามะ ซึ่งเข้าเรียนในชั้นปีที่2ของมหาวิทยาลัยชิชิอูเมนส์ยูนิเวอร์ซิตี้ คนที่5มิอุระ มิอุระ หญิงสาวอายุ 21 ปีจากเมืองอัสึกิคานากาวะ คนที่ 6 ไอโกะทามุระ หญิงสาววัย 23 ปีจากเมืองฮาชิโอจิ กรุงโตเกียว ก่อนที่ไอโกะทามุระจะเสียชีวิต พี่ชายของเธอได้เขียนข้อความเศร้าๆในทวิตเตอร์ว่าเราตกลงที่จะไปกินอาหารด้วยกัน ถ้าคุณตายคุณจะไม่สามารถรักษาสัญญาได้ และความปรารถนาของพี่ชายก็ไม่มีทางเป็นจริงได้ คนที่ 7 คาซุมิ มารุยามะ หญิงวัย 25 ปีจากเมืองโยโกฮาม่า คนที่ 8 ฮิโตมิ ฟูจิมะ หญิงวัย 26 ปีจากเมืองคาสึกะเบะ จังหวัดไซตามะ และคนที่ 9 นิชินากะ ทาคุมิ ชายวัย 20 ปีจากเมืองโยโคสุกะ จังหวัดคานากาวะ ชิราอิชิยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าแรงจูงใจของตนคือเรื่องเซ็กส์และเงิน แต่หนึ่งในคำบอกเล่าที่อาจเป็นสาเหตุของการก่อเหตุของชิราอิชิคือเพื่อนร่วมชั้นประถมของเขา เผยว่าชิราอิชิและเพื่อนเคยเล่นเกมช็อกกิ้งด้วยกัน เกมช็อกกิ้งหรือเกมฝันหวาน หรือเกมกดหลับและมีอีกหลายชื่อ Pass Out Challenge Space Cowboy เป็นต้น เป็นการเล่นของวัยรุ่นที่ระบาดไปทั่วโลก ซึ่งเป็นอันตรายอาจถึงแก่ชีวิตได้ และไม่ควรทำตามอย่างยิ่ง วิธีการคือให้เพื่อนหายใจเข้าลึกๆช้าๆ และยืนเบ่งท้อง แล้วให้เพื่อนอีกคนไปกดหน้าอก ซึ่งจะทำให้เลือดไม่สามารถไหลเวียนเข้าหัวใจได้ และทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองลดลง จนเกิดหมดสติ ซึ่งการเล่นกับเพื่อนของชิราอิชิ เป็นการกระทำซึ่งตรงกับรายงานที่เผยว่า เหยื่อ2คนเสียชีวิตจากการถูกปิดกั้นการหายใจในรูปแบบเดียวกับเกม choking อีกด้วย ในที่สุดการติดตามหาน้องสาวของพี่ชายจากเหยื่อรายสุดท้าย จึงนำมาซึ่งการวางแผนเพื่อจับกุมตัวฆาตกร ชิราอิชิถูกคุมขังและรอการพิจารณาคดีถึง3ปี จนมาถึงปี 2020 จึงได้มีการพิพากษาตัดสิน โดยชิราอิชิทาคาฮิโร่ชายชาวญี่ปุ่นในปี 2020 กลายเป็นชายวัย 30 ปี และถูกขนานนามว่า Twitter Killer ถูกศาลโตเกียวตัดสินประหารชีวิตในเดือนธันวาคมปี 2020 ในข้อหาฆาตกรรมคน 9 คนที่เขาพบทางโซเชียลมีเดีย โดยในการพิจารณาคดี ชิราอิชิยอมรับว่าเขาได้ฆาตกรรมและแยกชิ้นส่วนผู้หญิง 8 คน และผู้ชาย 1 คน อายุระหว่าง 15-26 ปี แต่ทางด้านทนายความของเขาขอให้ลดข้อหาเป็นฆาตกรรมด้วยความยินยอม ซึ่งมีโทษจำคุกระหว่าง 6 เดือนถึง 7 ปีเท่านั้น โดยอ้างว่าเหยื่อยินยอมให้ฆ่าเอง แต่ศาลโตเกียวได้ประกาศว่ามีความผิดโดยการฆาตกรรม และถูกตัดสินประหารชีวิตในที่สุด ซึ่งในญี่ปุ่นการประหารชีวิตคือการแขวนคอ ถือเป็นการปิดตำนาน Twitter Killer ซึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งชีวิตที่ชดใช้โดยการถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอจะทดแทนอีก9ชีวิตที่ต้องตายไปอย่างทุกข์ทรมานได้อย่างไร แต่ก็นั่นแหละนายชิราอิชิก็ไม่ได้มี9ชีวิตไว้ให้ประหารเสียด้วยสิ คิดสิว่าเขาได้ใช้กรรมบางส่วนในโลกนี้ และไปใช้กรรมที่เหลือในโลกหลังความตายต่อไปละกัน ดาร์กี้เองต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียและเหยื่อทุกท่านด้วยนะครับ และถึงจะเป็นเรื่องราวในประเทศญี่ปุ่น แต่ผมก็อยากให้เพื่อนๆฟังเป็นอุทาหรณ์สำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ อย่าหลงเชื่อไปกับใครง่ายๆ ไม่งั้นคุณอาจจะเป็นเหยื่อเหมือนเรื่องราวของ Twitter Killer ก็เป็นได้ และพบกันใหม่กับความหลอนเรื่องใหม่ใน EP หน้า และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ดาร์กี้ด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ